สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับแต่ถ้า FC ที่ติดตาม ผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับน่าจะรู้ดีน่าจะทราบดีนะครับว่าถ้า รถไถดัดแปลงอยู่หน้าอำเภอลองนะครับอยู่หน้าธนาคารออมสินอำเภอลองเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ช่างปู่อำเภอลองครับจริงๆแล้ว ช่างปู่นี้มีช่อง YouTube ของช่างปู่เองนะฮะก่อนที่ผมจะมาทำรถไถดัดแปลงมาทำ YouTube รถไถดัดแปลงผมเคยดูของช่างปู่นะเขาใช้ชื่อช่างปู่ป .4 นะมีเฟซมีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะช่างปู่แต่ว่า เขาก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีทุกคนมาดูรถไถดัดแปลงค่ายช่างปู่อำเภอลองซึ่งผมตั้งให้เป็น รถไถสายดุหรือว่ารถไถสายดันนะครับเพราะว่ารูปทรงลักษณะเนี่ยโอ้โหคล้ายๆกับรถไถฟอร์ดเลยนะครับวันนี้มีอยู่2คันแล้วก็อยู่หน้าร้านอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรแล้วราคาเป็นอย่างไรแล้วมีเจ้าของหรือยังหรือว่าเจ้าของอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยนะครับวันนี้ลุยมาที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ ครับมาดูกันเลยครับทุกคนเห็นรูปทรงแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ มาเหมือนตอนที่ รุ่นแรกๆที่ผมมาถ่ายรถไถดัดแปลงของช่างปูเลยนะครับมองไกลๆนี้คล้ายๆกับรถไถฟอร์ดเลยนะสไตล์รถไถฟอร์ดนะฮะ สไตล์นี้ผม ไม่เห็นลานแล้วนะครับโซนนี้ของช่างปูไม่เหมือนกับตอนช่วงแรกๆนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โครงนี้เป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์นะฮะเนี่ย แล้วก่อนอื่นแต่ผมขอ พรรณนาอีกนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปรำคาญกันก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพรรณนานิดนึงว่าสำหรับคนเกษตรกรที่ชื่นชอบในรูปแบบของ รถไถดัดแปลงหรือว่าที่มีราคาถูกราคา จับต้องแล้วก็ ซ่อมแซมดูแลรักษาง่ายนะเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยนะว่ามันดูแลง่ายยังไงมันซ่อมง่ายยังไงมันดีกว่ารถไถญี่ปุ่นมือสองอย่างไรบางคนนี่ก็บอกว่าโอ้ราคาขนาดนี้ไปซื้อรถไถญี่ปุ่นมือสองราคา 4-5-6 หมื่นดีกว่านะแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะฮะทุกคนครับนี่ คันนี้เป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์ฮะนี่เห็นไหม น่าจะเป็นตัวใหม่เลยแหละนะยังใหม่อยู่เลย หรือว่าทำสีใหม่ก็ไม่รู้นะเป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์แล้วก็ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ET 110นะฮะตัวนี้สามารถที่จะเอาไปอัปเดตหรือว่าเอาไปอัปเกรดเป็น 140 120หรือว่า130 135อะไรก็ว่าไปเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนอะไรฮะตามภาษาช่างนะฮะแล้วก็ไฮดรอลิก ของช่างปู่ฮะเขาจะเน้น3ตันนะฮะในกระบอกเนี่ยเป็นกระบอก40เซนด้านหน้ากระบอก40เซนนะ ไฮดรอลิกเนี่ยแกนไฮดรอลิกเนี่ย ประมาณ28มิลนะฮะแล้วก็สายไฮดรอลิกเนี่ยสายใหญ่คุณสมบัติของมันก็คือทำให้ เวลาเรายกผานหน้าขึ้นลงอ่ะมันจะเร็วนะครับถ้าเป็นสายเล็กอ่ะมันจะขึ้นลงช้า ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยเป็นปั๊มของ อะไร made in ของจีนหรือของไทยไม่รู้นะแต่ว่าก็คือตัวใหญ่อะนะครับ นี่แล้วก็พวงมาลัย แล้วก็มาดูยางครับบึกบึนนะตัวยางจะบึกบึนยาง L เลยนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือนอกจากยาง L แล้วนะ กระทะนี่ฮะ เป็นกระทะ6ล้อนะครับ กระทะ6ล้อ คุณสมบัติกระทะ6ล้อไม่ต้องพูดถึงฮะขนาด6ล้อเนี่ย10 ตันยังบรรทุกยังรับน้ำหนักมาแล้วอันนี้รถไถมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเอามาทำให้มันสวยดูบึกบึนให้เข้ากับตัวยางตัวนี้นะฮะแล้วก็เหล็กไอ้4ตัวนี้เอาไว้ทำไมไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่า ติดล้อเหล็กได้นะล้อเหล็กสไตล์ช่างปู่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องถอดล้อยางออกถ้ามีล้อเหล็กนะครับช่างปู่จะเอาล้อเหล็กมาเชื่อมแล้วก็ เวลาวิ่งแล้วก็เอาใส่ล้อเหล็กได้เลยนะครับ ผานเป็นผาน3นะครับ ผาน3นี่ อันนี้เพิ่มเติมเองนะครับเนี่ยช่างปู่เพิ่มเติมเองนะ ถ้าใครที่ ไม่เคยดูคลิปของช่างปู่นะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของผม คันนี้ โอ้โห ผมเห็นเมื่อไม่กี่วันมานี้ช่างปู่เขาเอาลงไม่รู้ว่าคันไหนที่ยังไม่มีเจ้าของนะเดี๋ยวผม ช่างปู่อยู่ในร้านนะครับอยู่ในร้าน มาดูไฮดรอลิกนะฮะเนี่ยไอตัวแฮนด์วาล์วนะครับ แฮนด์วาล์วนี้ เป็นของจีนหรือเปล่า <coughs> ขออภัยอ่ะ นี่แฮนด์วาล์วใหม่นะครับ หลังคา อันนี้เป็นเส้าหลังของรถนะ ถ้าเป็นเส้าหลังของรถ ที่มือจับนะครับมือจับ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นหลังคานะ นี่มี1คันนะครับ2คัน ไอ้ตัวนั้นเป็นคูโบต้า RT นะฮะ สไตล์ช่างปู่ประมาณนี้เลย แล้วก็ มีนู่นอีกคันหนึ่งนู่นแล้วอีกคันนึงไอ้คันนู้นอ๋อ ไอ้คันนู้นผมเห็นละ คันนู้นเป็น เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าแต่ผมเห็นแวบเดียวผมรู้เลยว่ามาจากอีสานรถคันนู้นที่แอบอยู่นู้นนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ดูของรถช่างปูก่อนเดี๋ยวให้ช่างปูพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวไปสวัสดีทักทายช่างปูอันนี้เป็นโทนสมตามงกุฎอันนี้สยามคูโบต้าครับ มันไม่ใช่ FCD นะ ไปทักทายช่างปู ฮะช่างปู ช่างปูสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อใส่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาเยี่ยมพอดีไปเชียงใหม่มาแวะนานแล้วนะ เออ สวัสดีครับยาย <laughs> มาเมินแล้วมาเมินแล้วมารีวิวจนว่า รีวิวรถสองการท่านไปละ พอดีจะไปเชียงใหม่ก็เลย แวะมาพอดีหมู่กันไอ้ลูก ลงหน้ามาก่อนหมู่กันกำลังออกมาจากบ้านก็เลยมาแวะมา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับช่างปู่เป็นไงตอนนี้งานเยอะแยะ
ครับสวัสดีครับผม ก็พักนี้เริ่มซาซาหน่อย
หรือ เริ่มซาซาหน่อยแต่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้นอ่ะ
ซาซาหน่อย ครับ
ข้างหน้านู้น
ตอนโน้นพอดีทำเสร็จตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของพอดี
คันไหนไม่มีเจ้าของอ่ะ
คันที่ใหม่ๆอะครับ
เดี๋ยวพาไปดูอาจจะมีถ้าผมมาแล้วจะมีเจ้าของเดี๋ยวมาดู ในร้านก่อนตอนนี้อะไร
<laughs> ตอนนี้กำลังทำไอ้ตัวนี้ว่าเราว่าจะแก้ไขคันที่ว่าอยู่ด้านหลังที่เขาเอามาให้ผมจากนู่นแล้วเนาะ
อ๋อผมเห็นแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูผมเห็นรถแล้วมาจากอำนาจเจริญคันนั้นนะ
ครับ อืมน่ะ
เดี๋ยวผมพาดูขออนุญาต
จะเอามันมาแก้ไข
อ๋อ
ครับ
แล้วนี่คืออะไรเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่า
นี่เครื่องตัดหญ้าครับ
อันนี้ลูกค้าที่ไหนสั่งเนี่ย
อันนี้
หรือเราคิดขึ้นมาเองก่อน
ผม กะว่าจะทำเอาใช้เอง
อ๋อ
ครับ กะว่าจะไปใช้เอง
ทำมาใช้เอง
ครับ
สองใบมีดเนาะ
สองใบมีดครับ
เอาทำไมมันแจกเนี่ยใบมีดอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีมันจะไม่พันคอครับ
อ๋อ
ตอนแรกทำข้างเดียวมันพัน หญ้ามันขึ้นไปพันแล้วมันติด
อ๋อไอ้ตัวนี้คือจะทำไว้เองก่อน
ครับ
ถ้ามีคนซื้อก็โอเคก็เอาแต่คันนี้ทำ ที่เขามาแก้ใช่ไหม
ครับ
ตอนที่เอามาแก้มันเป็นสองเพลา
มันเพลาเดียวเหมือนกันครับเพลาเดียวครับเอามาแก้ใหม่มันต่ำไป
เดียวแต่เขามาแก้มันต่ำไปใช่ไหม ผมเห็นแล้วผมเห็นทรงผมรู้เลยว่ามาจากค่ายไหน อันนี้ก็เป็นเครื่อง
ขายครับขายหมดเลยตอนนี้
หายหมดเลยนะนี่อะไรเนี่ย
อืม
อ๋อนี่ญี่ปุ่น อุ้ย
เฮ้ยฮะ
นี่ของญี่ปุ่น
คงญี่ปุ่นคงรถแต่จะเป็นรถเกี่ยวเนาะ
รถเกี่ยวครับตัวนี้เป็น
ครับเป็นรถเกี่ยว
เป็นรถเกี่ยว
ครับ
ตัวเกี่ยวข้าวเป็นแท็ก
พอดีเขา
เป็นเกียร์
เอามาขนมาขายให้ก็เลย
น่าจะเป็น SRJ 3ตัวเนี้ยเป็นตัว
อืม
J3 ที่เป็นของ Iseki หรือว่าของญี่ปุ่นไม่รู้หรือว่าของคูโบต้า
ครับ เขาจะเอาไปขายเป็นเศษเหล็กเราเป็นช่างเราเห็นเราก็เสียดายมันเนาะ
ล่ะ เอามาเกียร์มาทำอย่างอื่นได้แล้วพาผมไปดูหน่อยเดี๋ยวจะได้ขายวันนี้แหละ เดี๋ยวลงคลิปมันได้ขายเลย
<laughs>
คุณภาพของช่างปู่แน่นอนอยู่แล้วอันนี้โรตารี่ใช่ไหม
ครับนี่ก็ขาย
โรตารี่ตัวไหนเนี่ย
อันนี้มันเป็นของไอ้อะไร KRT
ของคันไหน RT ป่ะ KRT
KT ครับ
อ๋อ KRT 140
ครับ
อันนี้
เนี่ยครับอันเนี้ยเนี่ยครับ
คันไหนที่ไม่มีเจ้าของ โอ้โหทำไม
มีดิสเบรกหน้าด้วย
มันไม่มีเจ้าของมันสวยขนาดนี้
อ๋อเพราะว่าพอดีมันมีปัญหากันนิดหน่อยก็เลยแบบ <laughs> มันเรื่องมันยาวครับ
อ๋อก็คือว่าเขาเอาโคมมาให้ ของเราเรื่องของเราอยู่แล้ว
ไม่ครับอันนี้คือของเราเองหมดเลยทุกอย่างโคมเราหาเองทุกอย่างของเราเองหมดครับทั้ง
อ๋อ อันนี้ ช่างปู่ยืนอยู่ใกล้ๆหน่อยอาจจะได้ออกสื่อ
ครับ
นานๆจะนานจะได้ออกสื่ออ๋อช่างปู่ไม่ได้มาหาช่างปู่นานแล้วน่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ
นะตั้งแต่ปีที่แล้วจริงๆโอ้โหเดี๋ยวเอา
ครับปีที่แล้วครับพี่
ยังไงนะตัวนี้
นี่มีดิสเบรกหน้าด้วย
ดิไหนไหนไหนดิสเบรกอยู่ไหนข้างในอ่ะ
ครับ นี่อยู่นี่ครับครับ คือใส่เต็มพิกัดเลย
ซ้ายขวาเลยหรือเปล่า
ครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นบนเนินขึ้นเนิน
ได้เลยอยู่ครับอยู่
อยู่นี่ก็คือเครื
ครับ มีทั้งเบรกครับเบรกในตัว
่องจะดับอะไรไม่ต้องกลัว
ครับเบรกในตัวก็ยังอยู่มันเท่ากับมันเบรกได้4
อ๋อ
ล้อตอนเนี้ย
แล้วดิสเบรกนี่มันใช้อะไรขับเคลื่อนมันน้ำมันหรือเปล่า
น้ำมันครับมีปั๊มอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเราติดปั๊มต่างหาก
ครับ
แล้วเราเชื่อมโยงกับตัวนั้นต่างหากไหม
ครับ
ตัวนั้นอ่ะ
เอาตัวนู้นคนละ
ไอ้ตัวนู้นใช้ตัวคลัตช์ตัวเดิมใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปรวมกับคลัตช์
ไอ้ตัวนี้เบรกต่างหาก
เบรกต่างหาก
ไอ้นี่เบรกหน้าอย่างเดียว
ครับเบรกหน้าอย่างเดียว
อ๋อ โอ้ผมไม่เห็นนี่คันนี้ผมมานึกถึงตอนที่ผมมาถ่ายของช่างปู่แรกๆเลยแหละ นะ <laughs> นี่เนี่ยช่างปู่ป.4ผมบอกว่ามีอยู่ห้อง
ครับ
YouTube ของตัวเองด้วยนะแต่ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ลงครับ
<laughs> ยางใหม่
ลงไม่เป็น
หน้าใหม่หลังใหม่ล้อกระทะ เครื่องนี่อัพยัง
เครื่องตัวนี้อัพเป็น11แล้วครับ
อ๋ออ่ะอันนี้มันก็11อยู่แล้ว
ตอนแรกมันเป็น 9.5
อ๋อ
ครับพอดี
9.5นี่อัพแล้ว
อัพแล้วก็เลยกลายเป็น11ตอนนี้
อ๋อครับ
กลาย11เต็มตัว
คันนี้ที่ว่าไม่มีเจ้าของถ้าจะขายนะถ้าเจ้าของเขาจะมาเอานะเจ้าของใหม่นะ
เจ้าของใหม่นี่คือเอาเครื่องมาใส่นะไม่รวมเครื่องนี่คือ 80,000 พี่
ถ้าไม่รวมเครื่องนี่ 80,000
ครับ8
ยกเครื่องออก
ครับ
ถ้าทั้งเครื่องเก่าๆเนี่ย
ก็ลองคุยกันใหม่
ลองคุยอีกทีนึงอ๋อ
<laughs> คุยกันใหม่อีกทีนึง
80,000นะครับทุกคนบอกเลยนะครับถ้าใครที่อยากจะได้ของช่างปู่นะผมบอกว่าช่างปู่เนี่ยมีอยู่
<laughs> ครับ
คนหนึ่ง ที่อยู่เมืองน่านหรือเปล่าคันไหนคนของคนเมืองน่าน
ครับ
คันไหนที่เขาโทรมาหาผมว่าอยากได้เครื่อง RT 140คนอยู่เมืองน่าน
คนเมืองน่าน มีคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่คันไหน
เนี่ยคันนี้แหละครับคันเนี้ยครับ
คันนี้นะ ที่อยู่อำเภอนาน้อยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ ทีนี้เขาไม่เอา
เขา
ใช่ป่ะ
เอ้ไม่รู้จะคนเดียวกันหรือเปล่านะพี่
จังหวัดน่านมีคนหนึ่งโทรหาผมให้ผมหา140มาให้
เออน่าจะใช่
บอกตอนบอกว่าสั่งทำกับช่างปู่ไปแล้ว
อืม นั่นแหละคราวนี้เขาหนึ่งหาเครื่องเองไม่ได้
อ๋อ
สองแล้วมันก็ มันอะไรรวมๆแล้วหลายๆอย่างครับผมก็เลย
หลายๆอย่างนะโอเค น่าจะเป็นคนเดียวที่ให้ผมหาเครื่องให้อ่ะ
<laughs> ครับครับ
ผมบอกเอาแกอยากจะได้สตาร์ทกุญแจ
อ่า อันน่ะมันรวมๆแล้วหลายๆอย่างก็เลยเอาให้แกหาเอาแบบ
เนี่ยทุกคน ใหม่เลยนะครับเนี่ยแล้วก็สไตล์ของช่างปู่อย่างที่ทุกคนเห็นนะ
ครับ
ใครที่เคยเห็นคลิปของช่างปู่ตอนที่โอ้โหแบบยิ่งช่างปู่ขับเองนะครับผมว่าสูงขนาดไหนช่างปู่ก็ขึ้นได้แล้วก็ มีดิสเบรกมั่นใจเวลาขึ้นลงเนินนะฮะเวลาขึ้นลงเนินเนี่ย ถ้าเกิดเกียร์หลุดนะเกียร์หลุดคันนี้ก็ยังเบรกได้เพราะว่ามีดิสเบรก
ได้ครับ ใช่ครับ
ซึ่งดิสเบรกนี่ ต่างแยกออกจากตัวโครงเนาะจากโครงเกียร์
ใช่ครับใช่ใช่
มันเลยทำให้สบายใจเหมือนกับรถไถทั่วไปเลยเหมือนกับ
ครับ
รถยนต์เนาะ
ครับ
คันนี้ 80,000นะครับไม่ได้เครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ้าใครอยาก ได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรของช่างปู่นี่เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเนี่ยนะ0899540627เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วคันนี้ครับช่าง
คันนี้ที่ผมใช้เองอยู่ครับ
อ๋อคันนี้ใช้เองใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อคันนี้ใช้เองอันนี้ไม่ขาย
ยังไม่ขาย
ยังไม่ขาย
<laughs> ยังไม่มี
แต่ไอ้เขาขายคันนี้ก่อนแล้วไปดูคันนู้น
<laughs> เดี๋ยว
อันนั้นรถหนานเลยผมจำได้อยู่ใช่ไหม
หนาน หนานนัน
หนานนั้นอยู่ตรงเนี้ยหน้าอำเภอนะ
ครับนั่นแหละ ครับแกใช้อยู่ตอนนี้ทำปลูกข้าวโพดกันเลยมาฝากเอาไว้
อ๋อเอามาฝากไว้แล้วไอ้ตรงนู้นที่ว่าแก้เดี๋ยวพาไป
ครับ
ดูงานแก้ นะ ผมไม่บอกนะครับว่าเป็นจาก ช่างไหนแต่ว่า จากอำนาจเจริญนะครับ แล้วให้ช่างปู่นะครับว่าเขาแก้อะไรนะให้ช่างปู่เดินนำหน้าดีกว่า ก็ได้มีโอกาสผ่านมาฮะจะไปเชียงใหม่ นี่เห็นไหมทุกคน
ครับตอนนี้กำลังเนี่ย
นี่เป็น อันนี้
จะแก้
ลูกค้าจากไหนครับ
อันนี้จากพะเยาครับ
จากพะเยา
จากพะเยา
เขามาแก้ยังไงแก้เปลี่ยนคันหน้าใช่ไหม
มันต้องคือถ้าให้ทำใหม่คือทำใหม่ทั้งระบบเลยครับ
มัน ต้องทำใหม่นะผมว่า
ทำใหม่ทั้งระบบครับ
แก้ไม่ได้มันต้องยกนะ
ครับแก้ไม่ได้ละ
โอ้โห
ก็จะยกคาน
เอาน็อตเบอร์ 14นะมาหัน
ครับจะยกคานคือที่มันมีปัญหาคือ
อ๋อ
ระหว่างมุมเลี้ยวมันไม่
มันไม่สุด
ครับมันไม่สุดครับ
มันกว้างใช่ไหม
มันอยู่นั่นเกินไปครับ
อ๋อ
มันเวลาเหวี่ยงปุ๊บมันจะไปปุ๊บ จะไปปุ๊บเลยอะ
อ๋อ
ครับ อืม
มันเป็นแหลกมันเป็นพวงมาลัยแหลกด้วย
ครับ
มันเลยมีปัญหา โอเคฮะ นี่เท่าไหร่นะแก้ไขอยู่ที่
อืม
ราคายังไม่ได้ตกลงกัน
ยังไม่ได้ตกลงกันครับ
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้ตกลงกันเนาะ
ครับก็
ก็เลยมันจอดนานแล้วแหละเรายังไม่มีเวลาสักที
ไม่มีเวลาทำนะ <laughs> นี่รถช่างนันนี่ครับทุกคนก็อย่างที่ผมเห็นแล้วก็ยังมีข้างหน้าอีกหลายคันเลยที่รอคิวใช่ไหม
อ่า ครับนี่ราคาประหยัดครับ อันนี้ทำราคาประหยัดใช้งานได้2-3 ปีละ
โอ้คันนี้ยอดดูนี่
สุดยอดครับสุดโหด
เกือบแสนแล้วมั้งเนี่ยหรือแสนกว่าเราต้องย้อนกลับไปดูคลิปหลังไอ้ตอนนั้นยังไม่ใส่ไฮดรอลิกนะตอนนั้นอะ
<laughs> เพราะว่า ครับอันนี้แกใส่เครื่องสูบน้ำได้หมด นี่ถอดออกครับ
ตอนนั้นยังไม่ใส่ไฮดรอลิกนะมาใส่ไฮดรอลิกแล้ว
ครับ นี่เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำหนานนัน
<laughs> ทำแบบง่ายๆเนี่ย
โอ้
<laughs>
ช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วยนะช่างเนาะ
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกโครงพวกนี้
อืม
ลูกค้ารอหรือว่าเราซื้อมา
อันนี้ ก็คือเขาเอามาเทิร์นค่าแรงครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นของเราตอนเนี้ยแต่ ถ้ามีคนซื้อก็ขาย
อ๋อ
ครับ
พวกนี้นะ
ครับมีคนซื้อคนขาย
อ๋ออย่างนี้เท่าไหร่นะ
ไอ้คนนี้ผมตั้งไว้15,000นะ
15,000ไอตัว 131
ครับ 15,000 ครับ 131
ไม่ใช่ FCD เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไอตัวนี้ก็รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่ตัวนั้นมันเสียเละ
อ๋อ15,000
ครับ
เฉพาะโครงอย่างเดียวนะครับ โครงสร้าง15,000เขามา turn นะเขามา turn ก็ถือว่า
ครับเอามาเทิร์น
ถ้าใครคิดจะเอา โครงสยามซึ่งมันเป็นโครงที่วิ่งเร็วทางสำหรับทางเรียบนี่วิ่งได้เร็วมาก
ครับ
นะถ้ามาทำดัดแปลงแบบนั้นนะครับวิ่งเร็วมากนะ โอเคถ้าท่านใดสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือว่าจะมาดูที่ร้านนะที่อู่นะก็นี่เลยฮะสังเกตง่ายๆธนาคารออมสินนะธนาคารออมสินสาขาอำเภอลองนะครับเลยซุ้มประตูมาหน้าธนาคารก็นี่เลยฮะร้านนี่ครับอู่ปอรุ่งเรืองนะครับเนี่ย อู่ปอรุ่งเรืองหรือว่าช่างปู่ ปอนี่ย่อมาจากปู่นะ โอ้ ก็หลายๆอย่างเลยนะครับทุกคนครับ ไม่ได้มาเจอกับ ช่างปู่นานแล้วอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะก็ อย่าลืมฝากกดติดตามในช่องของช่างปู่ด้วยแล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจรถไถดัดแปลงสายทางสายภาคเหนือนะครับมาดูได้นะครับถึงแม้ว่าราคาจะ สูงนิดนึงแต่แรกคุณภาพก็สูงไปด้วยนะ
ครับ ครับแต่ถ้าอยากประหยัดก็คุยกันได้ครับมานั่งคุยกันครับเพราะว่ามันจะลดอะไรอะไรก็อยู่ที่เจ้าของเนาะ
จะประหยัดคุยกันด้วย ฝากได้เลยครับฝากได้เลย
ครับ ครับแต่ถ้าราคานี้ก็คือเต็มที่ของช่างครับราคาที่อยู่ในนี้เนาะแต่ถ้าอยากประหยัดก็มานั่งคุยกันครับ
เบอร์โทร ตามที่ของช่างแล้ว ครับ รถไถดัดแปลงนี่สามารถจะไปเพิ่มอีกหลายหลายอย่างอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ตัดหญ้านะรถตัดหญ้าผมยัง
ก็ ครับ ตัดหญ้าด้านหน้าดีกว่าตัดด้านหลังครับ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไปจากนี่อย่างเดียวนะยังมี
ครับใช้ได้จริงๆครับ
ดอกจัน
ครับ
ดอกจันเอามาครับช่วยให้อะไร
คือหนึ่งสายพานเขาจะไม่ต้องมาบิดสายพานครับสายพานมันจะออกไปตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่ผมติดด้านหน้า ถ้าติดด้านหน้านี่มันจะใช้งานได้ดีกว่าด้านหลัง
แล้วมันเป็นเกี่ยวกับพวกตัวทดตัวอะไรไหมอ๋อไอตัวนี้เป็นตัวปรับตัวตั้งตัวตั้ง
ตัวครับใช่ตัวตั้งสายพานนี่
สายพาน
อันนี้ผมตัวทดสอบเนาะแต่ว่ามัน
อ๋อ
ก็คือมันใช้งานได้ดีกว่าข้างหลังเยอะเพราะเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยมันจะไม่หยุดปั่น
อ๋อครับ อ๋อ
ครับมันจะปั่นตลอดเวลารอบของมันจะได้ตลอดเวลา
ถ้าเราตัวนี้เป็นตัวตั้ง ใช่ป่ะ
ตัวนี้ตัวตั้งสายพานเฉยๆครับ ตัวตั้งสายพานแต่ว่าที่เราติดด้านหน้าเนี่ยมันผลดีของมันก็คือพอเราเหยียบคลัตช์รถจะไอเครื่องจะไม่หยุดปั่น
อ๋อ แล้ว
มันก็จะไม่พันเครื่อง
เศษไม้เศษก้อนหินมันจะไม่กระเด็นมาใส่หน้าเราเหรอ
ไอพวกนี้มันยังมามันก็ต้องมีคุมอีกครับแต่ตัวนี้คือตัว
แล้วเรามี safety มีอ๋อ
ต้นแบบช่างไอช่างใช้เองมันก็เลย <laughs> ชิวๆครับ
อ๋อ คือคุณภาพของช่างปูนนี่รับรองได้ขนาด
<laughs> แต่ถ้าเอาไปให้ลูกค้านี่จะไม่อย่างนี้ครับ
เพราะว่าเรื่องคุณภาพของช่างปูในเรื่องทำให้ปวดหัวนี่ ทำมาหลายคันแล้ว <laughs> ตั้งแต่เอาหน้าถอยหลังหลังถอยหน้าผมก็งงกับช่างปู่มาจนทุกวันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะครับโอเคถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะให้ช่างปู่ประดิษฐ์ให้สักคันนะครับ โทรมาคุยกันได้เรื่องรายละเอียดเรื่องราคานะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างปู่อำเภอหลองต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างปู่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอฝากช่างปู่ด้วยคนนะครับ